พ่อค้าจ๋าแม่ค้าจ๋าใครอยากได้แคปคอกเตี้ยไปทำมาหากินเดิมๆรอบคัน body เดิมๆแบบนี้ตรวจสภาพให้แล้วรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็รับประกันไมล์แท้พร้อมกับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ Revo สองจุดสี่ Entry Z Edition พร้อมกับคอกเตี้ยด้านหลังแบบนี้นะจ๊ะคันนี้ค่ะเป็นแคปออโต้เพราะฉะนั้นผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะแล้วก็ใครที่กลัวในเรื่องของรถชนมีตรวจสภาพไปแล้วจาก Goo Inspection นะคะคันนี้ออกห้างก็ราคาประมาณ หกแสน มามือสองตอนนี้จัดโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะหน้าป้าย สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น ไม่ขายเอาไป สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สำหรับจัดไฟแนนซ์ถ้าจะซื้อสดทักมาคุยรายละเอียดก่อนได้นะจ๊ะพ่อค้าแม่ค้าค่ะมีหน้าร้านอาชีพชัดเจนมี statement สามารถประเมินรายได้ได้และยิ่งมีเครดิตก็ยิ่งดีเนี่ยมาเอาคันนี้ไปเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ออกรถเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน ปลายถึง แปดพัน ต้นแล้วแต่เครดิตและดอกเบี้ยที่ลูกค้าจะได้รับนะคะเดิมๆแบบนี้มีคอกให้แบบนี้มีคันเดียวในร้านเท่านั้นใครอยากได้คันนี้ค่ะรบกวนทักมาหรือว่าโทรมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ